สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามของพ่อทองแม่นบ่พ่อ
ครับ
พ่อทองนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพิกัดบ้านแมด ตำบลหยังพ่อบ้านแมด
ตำบลแมดครับ
ตำบลแมด อำเภอ
อำเภอลือครับ
อำเภอลืออำนาจ
ครับผม
อ๋ออำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้อีพ่อสิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมด จักโตนี่
โคมหนึ่งครับอีกสองตัวครับ
โคมหนึ่งกับอีกสองโตนี่คือแม่โคมนะครับเนาะ
ครับผม
แม่โคม แม่นี่เป็นอ่าฮินดูบราซิลหรือลูกกระทบพอแบบนี้
เขาเอิ้นลูกกระทบครับ
ลูกกระทบนะครับเนาะเป็นลูกกระทบพี่น้องท้ายสูงประมาณร้อย เดี๋ยวเด้อบ่าวจูนยังไปใกล้ๆกันพี่น้อง <laughs> ประมาณร้อยหกสิบบวกลบครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ยาวนะครับ นม
สี่เต้าครับ
ซีเต้าบ่มีบ่มีติ่งก็พอเนาะ
ครับ
อ่าลึงกระชับครับ เล็บงามครับพี่น้อง มาหัวค่ำเด้อพี่น้องเลยบ่มีแดดนะครับเลยปรับแสงซอยโค่นหางใหญ่นะครับพ่วงหางยาวนะครับเครื่องดำโอ้นมเพิ่นงามลูกหนึ่งเอ้ายุ่งกินนมบ่น่ะขึ้นยุ่งตัวใหญ่ <laughs> เพิ่นท้อง
ครับ <chuckles>
ท้องที่สอง
ท้อ ครับ ซองที่สองนี่ในท้อง
ท้องที่สองคือเพื่อพอนี่เนาะ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ อ่ามีใบมีหลอดครับพี่น้อง
ท้องสามบ่ ท้องสามค่าท้องครับ
ฮะ สามค่าทอง
ครับ
อ๋อนี่คือลูกที่สามอยู่ในท้องเพิ่นนะครับสามกันยายนหกสาม เฮ้เพิ่งผสมบ่
ครับ
เพิ่งผสมเมืองหรือว่าเมืองก้อนนี่ตัวนี้
ครับท้องกับผสม
อ่าเพิ่งผสมนะครับอ้าวนี่คือตัวแม่เพิ่นบานลูกเพิ่นอยู่ไสบานนี่
นั่นลูกเชือกแดงนะครับ
นี่บ่ ดื้อๆนี่บ่
ครับ
โอ้ อ่าลูกนี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดพ่อ
ลูกเพิ่นอยู่นั่นลูกอิน
อยู่นี่ใบบ่
ปีศาจแดงบ่ครับ
มีใบแมนบ่
นั่น มีใบครับ
อ่ามีใบเดี๋ยวบ่าวจูนขออนุญาตเบิ่งใบนะครับ เป็นลูกของหาสองศูนย์ พ่อมดแดงนะครับแมนบ่พ่อ
ครับ
เป็นลูกของพ่อมดแดงหาสองศูนย์ครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องอ่าเพิ่นผสมไว้มีหน้าปีหกสองงัวออกมกรา ต้นปีแสดงว่างัวตัวนี้ประมาณแปดเดือน
ครับ
ประมาณแปดเดือนแล้วพี่น้องท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบน่าจะได้ตัวผู้บ่
ครับ
โอ้ได้ตัวผู้ครับแข้งขาได้แม่เพิ่นมาครับ โค่นหางใหญ่ โอ้ทางยางงามเอาไปซอยกลับมาก่อนลูก เฮ้ยจะไปไกลเถอะบานนี่ สีนี่หายงงครับได้พอมาเต็มๆเลยครับพอหมดแดงแดงจนเกือบซ้ำพี่น้องเอาเฮ้ยไปใส่เดี๋ยวกลับมาก่อน
ครับ
เฮ้ย <laughs> งัวตัวผู้นะครับ เอาสิปีนกำแพงบ่บานนี่โอ้ยบ่าวจูนกันทุรักทุเรศแท้ <laughs> สีนี่บ่มีหม่องแป้วเลยครับพี่น้องกำอุ้มทุ่มเลยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขานะพ่อเนาะ
บ่ครับธรรมชาติครับ
บ่ได้เฮ็ดเขานะครับอ่าขวัญอยู่หม่องนั่งทับพอดีกลับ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 ไปกลับไปนะครับ อ่าหูเสมอปากครับพี่น้อง พ่อเพิ่นสิเปลี่ยนเข้าใหม่บ่พ่อ
ครับว่าจะเปลี่ยนบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับ
ครับแข้งขาถือว่าไงครับเหมาะกับการเป็นงัวคุ้มฝูงนะครับเอาเงี้ยวสัมบานนี้ <laughs> อ่าไข่ดำไข่สองหน่วยดำเปิดไว้เท่าไดครับพ่อ
เปิดไว้คมนี่เปิดไว้ เปิดไว้เท่าไหร่จอย จอย เปิดเท่าไหร่ สิบสาม สิบสามหาพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
อันพ่อเป็นคนจับงัวซื่อๆแม่นบ่เจ้าของงัวอยู่พุ่นแม่นบ่ <laughs> โอ้เจ้าของงัวอยู่พุ่นครับพี่น้องอันที่เพิ่นเอิ้นบางหันละจอยจอยนั่น <laughs> หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสำหรับโคมนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ตัวแม่เพิ่นครับแล้วก็มีลูกไส้อ่า เอส เค ห้าสองศูนย์พอมดแดงอายุประมาณแปดเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่คือโคมที่หนึ่งอ่าตัวนี้แม่นบ่พ่อ
ครับตัวนี้แหละมัน
ตัวนี้นะครับ เป็นลูกกระทบคือกันบ่เป็นหยังพ่อให้เพิ่นยืนอยู่หั่นล่ะครับบ่เป็นหยัง
ครับครับ อย่างนี้หู้นี่
อ่าบ่เป็นหยังครับให้เพิ่นยืนนี่แหละเพิ่นยืนงามแล้วครับ
นี่หู้นี่
ครับ
หู้เบิด
พอสูงพอสูงเท่าใดตัวพ่อเอง
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อย ฮะ
ร้อยห้าสิบ
พ่อยืนใกล้ๆงัวเบิ่งกันนะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเห็น
ครับ
อ่าพ่อเพิ่นสูงร้อยห้าสิบงัวท่วมหัว ประมาณร้อยหกสิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งัวแม่นี่นะครับ แข้งขาใหญ่ฮะ
ไม่สูงกว่าแม่นั่นอยู่ดอก ไม่สูงกว่าแม่นั่นอยู่บ่
ยัง สูงกว่าแม่นั่นบ่าวจูนว่าสูงกว่าแม่นั่นแล้วก็หนากว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
หนากว่าคลิปหูดำออกโบดแข้งขาหนาขาดำครับขาใหญ่นะครับขาใหญ่กว่าแม่นั่นพร้อม แม่นบ่พ่อว่าบ่
ครับครับ
ขาใหญ่กว่านะครับขาเทียงถี่เลยเลยพี่น้องอู้ยงามครับแม่นี่
เอาเอาใบมันก็จะ
แม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
บ่ท่านได้รู้ครับท้องสาวเลยนี่ห้องกระสมครับ
ท้องสาวเอางัวสาวบ่นี่
ครับงัวสาวห้องกระสมครับ
ป๊อดงัวสาวพี่น้อง อันนั้นแนวนี้แหละสาวอันนั้นฝรั่งเพิ่นเลย
<laughs>
<laughs> เพิ่นเลยผู้ใหญ่นะครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงบ่ถึงผมเลยเอามาเลี้ยงครับ
โอ้ท่านนี่ถึงปันใด โค้งสร้างใหญ่อยู่แต่ว่าบ่เต็มเนาะพ่อเนาะ
ครับครับยังบ่ทันเต็ม
แต่ว่าสิ่งที่บ่าวจูนมักเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ เอาใส่ละบาดนี้ <laughs> ยกไปยังอีกเอาว่างไปก่อน
อ่า
พ่วงหางเพิ่นพี่น้อง ใหญ่หนาเนาะพ่อเนาะ
ครับจู
เพิ่นไล่หินเพิ่นไล่หิน
จูดิน
<laughs> เออเพิ่นไล่หินเกือบฮอดพื้น
หางมัน ครับ
ใหญ่เป็นผู้เลยพี่น้องว่ามันผู้กันนะครับเครื่องดำ โพ่นหางเปโค้งสางใหญ่อย่างที่พ่อเพิ่นว่าครับผู้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงบ่ฮอดพ่อก็เลยเอามาเลี้ยงเอง ใหญ่แห้งพี่น้องแม่นี่ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับผสมไว้เมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหา อาทิตย์หนึ่งพอดี สิบเดือนสิบมือแล้ว
ครับ
ผสมไว้ได้สิบมือแล้วครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าไดครับพ่อตัวนี้
เปิดไปแปะ อ๋อ
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต้องถามเจ้าของงัวเพิ่นเด้ <laughs> เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่คือราคาห้องเนาะครับเนาะราคาห้อง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทตัวไหนอีกครับบาทนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกครับ
อ๋ออยู่ในท้องอ๋ออยู่ในคอกโมเมนต์อยู่ในท้องเอาเดี๋ยวบ่าวจูนผ้าพี่ผ้าน้องเบิงอ่านมองนี่นิดหนึ่งนะครับเนาะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นมซีบอมีติงนะครับบ่าวจูนบ่เห็นติงเด้อ ออกมาอีกก็ใช่ย่อยพี่น้อง
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ยศ ยศเลยยศ
สุดยอดเลย ตัวนี้ แม่สาวบ่
ครับ
ผสมแล้ว
ครับสมแล้ว
ผสมแล้วนะครับท้ายสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเกือบเกือบร้อยหกสิบแดงองค์ตรงเลยพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่ครับพ่วงหาง ยาว เครื่องดำท้าย อ่าโค่นหางเปเลยเฟนนะพอเนาะ
ครับ
โค่นหางเปโอ
โยโย้โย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 
ยงัวมีเตางามๆ ขวัญอยู่หมองนั่งทับนะครับ ลำโตยาวแต่ว่าแม่นี่เพิ่นได้บามันมาแน่นะพอเนาะ
ครับ
ได้บามันมาแน่แล้วนะครับถือว่างามครับแม่นี่พี่น้องอู้อยากให้พี่น้องเห็นตัวจริง
ติดบามันบามัน
ที่ในในกล่องมันสีซ้ำเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวจริงเพิ่นสิออกแดงนะครับมันอยู่ในห่มนะครับ แม่นี่ผสม สติงเล่นะครับเนาะ
ครับ
สติงเล่ไว้ ผสมไว้เมื่อ หาสิงหา เพิ่งผสมกันบ่
สมได้รอบผ่านรอบบ่ครับ
ผ่านรอบแล้วนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับผ่านรอบแล้วคือหนึ่งเดือนนะครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเปิดไปเท่าไดครับแม่นี่
เปิด เปิดไว้แสนเอ็ดครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าราคาห้องบานี้ถ้าพี่น้องสนใจงัวโทรมาเบอร์ใดครับ
เบอร์ ศูนย์แปดสอง
ครับ
ศูนย์แปดสองห้า ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์เอาเอาไหมเอาไหมเอาเบอร์ไหม
ศูนย์ ศูนย์แปดสองศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์แปดสอง ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเจ็ด
ครับ
เก้าศูนย์สี่เก้าครับ
เก้าศูนย์สี่เก้า
ครับ
เบอร์ผู้ใดนี่
เบอร์ผมครับ
แน่
<laughs>
<laughs> บ่แม่นเบอร์น้องจอย
บ่
บ่แม่นนะครับอ่าไล่ราคาอีกนิดนึงพี่น้องแม่นี่นะครับผสมสติงเล่ไว้ผ่านรอบแล้วครับอ่าในท้องเดือนหนึ่งนะครับ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแม่นบ่ฮะ
ครับ
ครับแม่นี่นะครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ลูก ห้าสองศูนย์อยู่ใกล้ๆบุญพี่น้องเป็นลูกไส้นะครับ เท่าไดก็ฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นนะครับแล้วก็แม่นี่พี่น้องเพิ่งผสมอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะครับเนาะ แม่นบ่ฮะ เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดไว้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นี่คือราคาห้องทั้งสามโตมื้อนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพ่อท่องเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ